ธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้มีการติดตามการเตรียมความพร้อมในโอกาสที่พลเอกประวิตร รองนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ติดตามความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะค่ะ เรียกว่าที่โรงเรียนบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนางทัศนีพ้นชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดเตรียมความพร้อมการตรวจราชการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะในช่วงที่ผ่านมาทางการดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บทางการดูแลสภาพกายสภาพจิตใจและก็การเฝ้าระวังสุขภาพจิตรวมถึงการซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้สามารถลบมาใช้ชีวิตประจำวันให้เร็วที่สุดซึ่งขณะนี้ได้รับการช่วยเหลือเงินเยียวยาจากภาครัฐความช่วยเหลือจากภาคเอกชนและการบริจาคเงินและสิ่งของจากประชาชนทั่วทุกภูมิภาคค่ะ
โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะก็ได้กำหนดแนวทางและหน้าที่รับผิดชอบแต่ละจุดนะคะเพื่อให้การตรวจราชการของรองนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตั้งแต่การรายงานสถานการณ์และก็การช่วยเหลือตามข้อสั่งการการพบปะประชาชนการส่งมอบเช็คช่วยเหลือถุงยังชีพเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจแก่ประชาชนค่ะจากนั้นค่ะอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ติดตามและก็มอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ข้อมูลข่าวสารรวมรั่วจิกนะคะที่ทำงานรวมกับหน่วยส่วนในสื่อส่วนกลางและก็หน่วยสื่อกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศโดยผลิตและก็เผยแผ่ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องทั้งความช่วยเหลือจากภาครัฐและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมถึงช่องทางการติดต่อขอรับความช่วยเหลือแล้วก็การสื่อสารให้เห็นถึงความช่วยเหลือของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันค่ะ
ก็เป็นการลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการ ติดตามความพร้อมพลเอกประวิตรในการลงพื้นที่นะคะติดตามการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยนะคะกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะสื่อของรัฐก็ยังคงทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารนะคะที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เชื่อถือได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่โอ มันแล้วค่ะ
นะคะบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานในสังกัดค่ะภายใต้เขาเรียกชื่อว่าเรื่องของการดำเนินงานก็คือ JIC หรือว่าหลายๆคนอาจจะได้ยินว่า JIC นะคะเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์รวมในการทำงานรวมกันนั่นเองค่ะ
อืม